أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
الحمد لله رب العالمين.
การสรรเสริญทั้งหลายนั้น เป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ ผู้เป็นพระเจ้าแห่งสากลโลก
الرحمن الرحيم.
ผู้ทรงกรุณาปราณี ผู้ทรงเมตตาเสมอ
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
ผู้ทรงอภิสิทธิ์แห่งวันตอบแทน เฉพาะพระองค์เท่านั้น ที่พวกข้าพระองค์เคารพอิบาดะห์ และเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่พวกข้าพระองค์ขอความช่วยเหลือ
اهدنا الصراط المستقيم.
ขอพระองค์ทรงแนะนำทางพวกข้าพระองค์ ซึ่งทางอันเที่ยงตรง
صراط الذين أنعمت عليهم.
คือทางของบรรดาผู้ที่พระองค์ได้ทรงโปรดปรานแก่พวกเขา
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ไม่ใช่ทางของพวกที่ถูกกริ้ว และมิใช่ทางของพวกที่หลงผิด